สวัสดีครับผมเต๋า เศรษฐพงศ์ครับ
เห็นบอกว่าไม่ใช่ทาสแมวธรรมดา เพราะทำคลอดเลยทีเดียวทำคลอดน้องแมวเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ เป็นหมอตำแยให้แมวด้วย
โว้ว
การเลี้ยงแมวต้องบอกว่าสิ่งสำคัญนะครับ จะทำให้บ้านนั้นเจริญรุ่งเรืองหรือไม่ก่อผลเสียเนี่ยจะต้อง
เมนูที่มีชื่อว่า
ยำวุ้นเส้นแซลมอนย่างแมคคาเดเมียครับ
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไร ให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งในวันนี้ปอตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะเขาคือพระเอกหนุ่มรูปหล่อที่มีสไตล์ในการดำเนินชีวิตแบบไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ ย้ำนะคะ ไม่เหมือนใครค่ะ ตื่นเต้นแล้วที่จะเจอแต่ตอนนี้ไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก พระเอกหนุ่มออร่าพุ่ง หนุ่มเต๋า เศรษฐพงศ์คนอะไรก็ไม่รู้เก่งรอบด้านซะจริงๆ ร้องเพลงก็ได้การแสดงก็เลิศและยังเป็นถึงยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก แต่เห็นทำงานเยอะแบบเนี้ย หนุ่มเต๋าก็ยังมีเวลาที่จะเติมเต็มความสุขกับมุมอิ่มสุขมุมนี้ ไหนคะหนุ่มเต๋ามุมไหนกันเอ่ย
สวัสดีครับผมเต๋า เศรษฐพงศ์ครับ
เต๋าก็จะพามาดูมุมอิ่มสุขของเต๋ากันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนของบ้านหลังนี้นะครับ ตามมาเลยครับ นั่นก็คือ ห้องน้องแมวนะครับนั่นเองนี่มุมอิ่มสุขของผมนะครับ โอ้กำลังหลับอยู่เลยพี่ชี่ พี่ชีครับบอกหน่อยครับว่ามุมอิ่มสุขของผมคือตรงไหน มุมอิ่มสุขของพี่ชี่น่าอยู่ตรงนี้นะครับแต่ส่วนของผมนะครับก็คือห้องนี้เลยนะครับเวลาไป ทำงานถ่ายละครกลับมาดึกๆนะครับพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็จะมี นี่ลูกๆมาคอยต้อนรับนะครับ วิ่งมา มีโอ้โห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  โย โอ้ยชอบ go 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 ทางบ้านก็มุมอิ่มสุขของผมนะครับก็จะมานั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในห้องนี้นะครับผมกับน้องแมวนะครับเพราะว่าเราคือทาสแมว แล้วก็วันนี้นะครับมาดูกันว่าเต๋ากับพี่ปอจะไปทำอะไรในบ้านอิ่มสุขนะครับติดตามกันให้ดีๆนะครับเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย
โอ้โฮ เรียกว่าสมกับฉายาพระเอกทาสแมวจริงๆนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องเต๋าเศรษฐพงศ์เพียงพอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
อีกัค่ะ
บ
อีกไม่พอ อีกค่ะโอ้โฮ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 ครับ
คุณคะวันนี้เรื่องราวของน้องเต๋าจะต้องมาเปิดมุมอิ่มสุขให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงพลังบวกของน้องเต๋าที่แบบล้นทะลักมาก
ได้เลยครับ
ขอเจาะลึกเลยนะคะโดยเฉพาะมุมของน้องแมวนี่แหละ
ได้ครับ ใช่
เห็นบอกว่าไม่ใช่ทาสแมวธรรมดา เพราะทำคลอดเลยทีเดียวทำคลอดน้องแมวเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ เป็นหมอตำแยให้แมวด้วย
โว้ว
<laughs> ตอนแรกก็เอ๊ะจะทำยังไงดีก็เลยโทรไปถามที่ฟาร์มฟาร์มบอกต้องมาเวิร์กช็อปนะคุณเต๋าเพราะคุณเต๋าจะต้องมีอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมตัวต้องเตรียมนู่นนี่นั่น
ค่ะ เอาไปเรียนรู้ก่อน
ใช่วิธีการตัดสายสะดือวิธีการผูกด้ายอะไรเงี้ยครับถึงวินาทีเราก็ตื่นเต้นมากครับเอะอะดูอย่างเดียวเอ๊ะน้ำคร่ำแตกหรือยัง
ค่ะ มีผู้ช่วยไหม
มีครับมีแฟนผมแล้วก็น้องสาว
อา
มาช่วย3คนนะฮะ
ค่ะ ตกลงออกมาแล้ว
ครับ 4ตัวครับปลอดภัยแข็งแรงทุกตัวครับก็ตกเที่ยงคืนถึงประมาณตี 5
ค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นพอดี
โอ้โฮ เอาล่ะๆ
ใช่ครับ
ฟังแค่นี้ไม่ต้องถามต่อนะคะว่ารักน้องแมวขนาดไหนนะคะ
ครับ
เห็นบอกว่าน้องเต๋าติดตีกอล์ฟมากเลยเหรอคะ
เราติดกอล์ฟมากครับตอนนี้
ตายแล้วอยากนึกถึงภาพนะคะคุณชายเต๋าตีกอล์ฟนะคะทำไมต้องเป็นกอล์ฟอะคะ
ครับ คือช่วงโควิดอะครับตอนนั้นออกไปเตะฟุตบอลก็ไม่ได้เพราะมันใกล้กันเล่นบาสก็ไม่ได้กีฬาต้องปะทะกันใช่ไหมครับแต่ก็จะมีกีฬาชนิดหนึ่งที่เราซ้อมคนเดียวได้ตีคนเดียวอยู่ห่างจากเพื่อนประมาณ10เมตร20เมตรได้ก็คือกีฬากอล์ฟ
อืม ครับ อาแต่เชื่อไหม
ครับ
คนบางคนรักการตีกอล์ฟแต่ต้องเลิกตี
เพราะว่า
กลัวผิวดำผิวเสียค่ะแต่คุณน่ะโชคดีมากคุณรักกีฬากอล์ฟแต่ว่าทำไมผิวยังผ่องขนาดนี้
อา ครับ ฮะ อ๋อมีเคล็ดลับครับ
นั่นก็คือ
กินมะเขือเทศครับกินมะเขือเทศครับ
กินมะเขือเทศมะเขือเทศที่ใส่ส้มตำเนี่ยนะคะ
<laughs> แม่นเหรอครับ
แม่เหรอคะคือกินสดๆเลยเหรอคะ
เออ <laughs> บางทีเราก็ไม่กินสดบางทีเราก็ทำเป็นซุปมะเขือเทศแกงมะเขือเทศที่บอกว่าบ้านผมเรียกแกงมะเขือเทศเป็นอาหาร
อ๋อ
เวียดนามที่บ้านทำให้กินตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราก็กินกินกินมาตั้งแต่เด็กโดยไม่รู้ว่ามันมีผลดีต่อผิวพรรณของเราแต่พอเราโตขึ้นมาเราเริ่มมีความรู้เราก็เอ้ยอ้าวเราก็กินอันนี้นี่
อืม ค่ะ อา
เออแสดงว่ามันก็มีผลนะทำให้เราผิวพรรณดีอะ
พี่เต๋ามีผู้ติดตามถึง8 ล้านเลยทีเดียวเป็นตัวเลขที่สูงมาก
ใช่ครับก็ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับก็ ที่ติดตามนะก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับก็ตอนแรกก็ทำคลิป entertain ไป
โอ้โหแล้วอีกอย่างหนึ่งชอบทำคลิปให้แฟนๆเห็นไงเดี๋ยวพี่เต๋าไปโน่นมานี่นะคะรวมถึงวางแผนด้วยเวลาไปงาน
ใช่ ล่าสุดไปนราธิวาสมา
ไปทำอะไรคะ
คืองานคือร้องเพลงแต่ระหว่างนั้นเรามีเวลาว่างเราก็บอกพี่ๆเขาที่อยู่ที่นู่นครับพี่พาไปเที่ยวหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ตรงนู้นตรงนี้หน่อยสรุปเลยเที่ยวทั่วไทยเลย
พาไป แล้วแฟนคลับเขาก็ชอบเขาแบบเฮ้ยคุณเป็นดาราคุณเป็นนักแสดงคุณมานั่งกินอะไรข้างทางเหมือนร้านประจำฉันเลยอะไรเหมือนแบบถ้าเป็นเราเราก็ดีใจถ้าสมมติว่าลิซ่ามาเที่ยวกาฬสินธุ์แล้วเขาก็ถ่ายรูปไดโนเสาร์เราก็ภูมิใจว่าแบบจังหวัดเราเขามาเที่ยวนะอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเขาก็คงคิดแบบเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างนี้ โอ้ยน่ารักมากเลยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างดีนะคะสำหรับหนุ่มเต๋าของเรานะคะ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห กลับมาที่บ้านหน่อยค่ะพี่เต๋าเองเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยที่บ้านไหมคะ
ฮะ ตอนแรกไม่เชื่อนะครับหลังๆเริ่มเชื่อแล้ว
มันมีผลใช่ไหม
มีผลใช่ไหมครับมีผลครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะเรื่องอะไร
การวางเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมีน้ำตกน้ำล้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าจะเสริมพลัง
เราก็ดูอยู่ใช่ครับก็คือได้อิทธิพลมาจากแฟนแหละครับแฟนเขาเชื่อเรื่องพวกนี้มาก
อ๋อแฟนเขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับตอนแรกก็จริงเหรอนี่เหรอเราก็ลองปรับดูเฮ้ยพอปรับเสร็จปุ๊บงานเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นวันนี้จะถามอาจารย์ว่า
เกี่ยวกับแมวนะครับอาจารย์ครับ
แมวรักแมวรักนะคะ
ใช่ครับก็คือว่าผมเลี้ยงแมวในบ้านทั้งหมด7ตัวเลยอยากจะทราบว่าการที่เรามีแมวอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีครับ
โอ้แมวมีผลต่อความเคลื่อนไหวในบ้านฮวงจุ้ยหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ
ตั้งใจถามอาจารย์มากเลยนะคะแบบว่าโหส่งสายตามากเพราะฉะนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังคำตอบพร้อมๆกันในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของหนุ่มเต๋า
ครับ
ทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้านนะคะ
อุ๊ย
โอ้โหถึงกับกุมขมับเลยทีเดียวนะคะหนุ่มเต๋าของเรา
โอ้ยยากยากมาก
บ้านอิ่มสุข ช่วง คุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
เย้ กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของหนุ่มเต๋านะคะถามเรื่องน้องแมวรักจนได้นะคะเราเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
การมีแมวอยู่ในบ้านซึ่งเชื่อว่าโอ้คนไทยส่วนใหญ่ก็ชอบเลี้ยงแมวนะ
ใช่ฮะ
มีผลต่อฮวงจุ้ยหรือไม่พร้อมฟังคำตอบนะคะ
พร้อมครับ
ไปพบกันเลยค่ะกับอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปอครับแล้วก็คุณเต๋านะครับเศรษฐพงศ์นะครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอคำตอบแบบชัดๆเลยนะคะว่าการเลี้ยงแมวในบ้านมีผลต่อฮวงจุ้ยหรือไม่อย่างไรช่วยตอบน้องเต๋าและท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ถ้ามีความกังวลนะครับว่าเราเลี้ยงแมว 7 ตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยบางทีต้องดูนะครับแมวตัวนั้นเป็นแมวมงคลหรือเปล่า หรือเป็นแมวที่ถูกลักษณะของความเชื่อหรือเปล่านะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นแมวที่ดึงดูดเรื่องโชคลาภการเงินการทอง อันนี้เองก็ไม่เสียครับจะเลี้ยงสัก10ตัว100ตัวก็ไม่ได้เสียอะไร แต่บางครั้งนะครับการเลี้ยงแมวต้องบอกว่าสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะแมวไทยหรือแมวเทศก็ตาม จะทำให้บ้านนั้นเจริญรุ่งเรืองหรือไม่ก่อผลเสียเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังอยู่ 2 เรื่องครับเรื่องที่1นะครับสัตว์เลี้ยงเมื่ออยู่กับเรานั้นนะครับจะต้องไม่ส่งเสียงรบกวนในขณะที่คุณพักผ่อน หรือมีความวุ่นวายกันในเรื่องของการเล่นกันกัดกันหรือมีความไม่นิ่งในบรรยากาศในบ้านอันนี้มันก็จะทำให้คนอยู่อาศัยเนี่ยเกิดความวุ่นวายใจแล้วก็มีแต่เรื่องราวที่เข้ามากระทบกระทั่งอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจัดระเบียบแยกโซนระหว่างสัตว์เลี้ยงกับคนให้ชัดเจนก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุด ข้อที่ 2 คือเรื่องของความสะอาดและกลิ่นครับถ้าบ้านไหนก็ตามเลี้ยงสัตว์เยอะๆแล้วมีความสกปรกมีกลิ่นเหม็นอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยจะส่งผลเสียทำให้การเงินเสียแล้วก็เรื่องของสุขภาพที่อาจจะส่งผลเสียในระยะยาว ฉะนั้นระวัง2เรื่องนะครับคือเสียงรบกวนกับเรื่องของสิ่งปฏิกูลครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ชัดเจนนะคะ
เคลียร์ครับ
คำตอบนี้เอาละค่ะ
ถูกต้องครับ
จากเรื่องฮวงจุ้ยได้เวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะ
โอเคครับพร้อมครับชอบเล่นเกมมาก
รู้ไหมว่าเกมอะไรชอบเล่นเกมมาก
ยังไม่ทราบเลยครับ
เกมนี้คือเกมสะท้อนตัวตน ตอบปุ๊บรู้ปั๊บตัวจริงน้องเต๋าเป็นแบบนี้เหรอ
อ๋อ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้ว
เอาแล้วงานเข้าแล้ว ไปกันเลยนะคะ กับเลือกออกเลือกเข้า in out สร้างสุขค่ะ
อ้าวจะรับมือไหวไหมคะหนุ่มเต๋าบอกเลยว่าเกมเนี้ยหนุ่มเต๋าจะต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว ซึ่งคุณผู้ชมรอจับตาดูเลยนะคะ เพราะว่าเกมนี้ทำเอาหนุ่มเต๋าของเราถึงกับกุมขมับเลยทีเดียว จะเป็นเพราะอะไรกันไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
เริ่มกันเลยนะคะกับคำถามแรก
ครับ ฮะ
เลือกออกก่อนค่ะ ถ้าจะให้น้องเต๋าตัดใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้านนะคะ
อุ้ย
จะตัดใจเลือกสิ่งใดออกไประหว่างค่ะน้องแมวแสนรักทั้งแก๊งเลยออกไปนะคะ
ครับ
กับเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นของทีมเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ โอ้โหถึงกับกุมขมับเลยทีเดียวนะคะหนุ่มเต๋าของเรา
โอ้ยยากยากมาก
ต้องตอบแล้วณนาทีนี้
ขอตอบครับ
นั่นคือ
เสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับ
โอ้โหนี่รู้ไหมหัวใจพี่เนี่ยนะอุ้ยลุ้นพอหนูตอบปุ๊บหัวใจพี่โล่งแทนน้องแมว
อ๋อ
ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ
<laughs> ครับ
ขอเหตุผลหน่อยได้ไหมคะ
เหตุผลก็คือว่าลายเซ็นเนี่ยเราขอใหม่ได้
อ๋อ
เสื้อเราซื้อใหม่ได้ แต่แมวของเราเนี่ยทำคลอดใหม่ไม่ได้แล้ว
ถูกต้องมันคือคุณค่า
<laughs> ใช่ครับ มีหนึ่งชีวิตชีวิตเดียวเท่านั้น
เราได้มีการแบบแบ่งปันสู่น้องแมวที่อื่นบ้างไหมคะ
เราจะมีกิจกรรมนะครับ CSR ตลอดแล้วก็จะเอาเงินไปบริจาคตาม ศูนย์ที่เขารับเลี้ยงแมวจรอะไรเงี้ยครับที่เขาแมวพิการก็อยากจะช่วยเหลือเขาถ้ามีโอกาสถ้าเราทำได้เราก็จะทำ
ทำอยู่ต่อเนื่อง ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะต่อไปเลือกเข้าละเลือกเข้านี่คือได้มา
อ่า โอเคครับ
ไม่ค่อยจะเครียดแล้วนะคะแต่ก็ไม่แน่นะคะ
ไม่ค่อยจะเครียดแล้ว <laughs>
ถ้าให้น้องเต๋าเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาไว้ในบ้านอย่างเช่นการสร้างอะไรบางอย่างไว้ในบ้านจะสร้างอะไรนะคะระหว่างแผนที่โลกเอาไว้ปักหมุดสถานที่ที่เราเคยไปมาแล้วกับคลังเก็บอุปกรณ์กอล์ฟซึ่งเป็นกีฬาสุดโปรดในขณะนี้ค่ะ
ครับ โอ
ไหนลองคิดดูซิมีผลต่อชีวิตกิจกรรมท่องเที่ยวของเรากับแฟนด้วย
้ <laughs> เอาที่เก็บอุปกรณ์กอล์ฟที่เก็บอุปกรณ์กอล์ฟแล้วกันครับ
โอ้ ตัดใจตัดใจ
ใช่ครับ
เหตุผลคือ
มันเยอะมากครับที่บ้าน
จริงของคุณมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็คือเวลาเราไปแข่งอะไรเงี้ยครับ
แข่งด้วยเหรอคะ
แข่งครับแข่งครับ
อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าเราชอบการแข่งขันอยู่แล้วตั้งแต่เป็นนักกีฬาแล้วเราแข่งขัน
แล้วผลการแข่งขันเป็นไงบ้างคะ
ก็มีชนะบ้างแพ้บ้าง
สลับกันไปมา
สลับกันไปมา
โอ้โหเพราะนั้นต้องสร้างห้องมาเก็บเลยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนอีกห้องหนึ่งที่บอกว่าเป็นห้องสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลก
ที่ออฟฟิศมีแผนที่โลกอยู่แล้ว เรามีอยู่แล้วเรามีอยู่แล้ว
เพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะ
ครับ
สุดยอด ไม่รู้เป็นไรแบบได้คุยกับพี่เต๋าแล้วพี่บอมมีความสุขมีพลังล้นเหลือจริงๆนะคะวันนี้ดีใจมากๆได้มาคุยกัน
โอ้ยขอบคุณครับ ครับ เอาหมดเวลาแล้วเหรอครับ
ยัง
โอเค
จะดีใจมากกว่านี้ถ้าพาไปทำเมนูกินหรูหลักร้อยนะคะ
โอเคได้ครับ
ซึ่งวันนี้จะต้องโชว์ฝีมือเสน่ห์ปลายจวักกับเมนูที่มีชื่อว่ายำวุ้นเส้นแซลมอนย่างแมคคาเดเมียค่ะ
นี่เพื่อสุขภาพ
คุณชื่อเมนูคุณอลังการมากนะคะ
ใช่ครับ
สมกับต้อนรับคุณชายเต๋าจริงๆนะคะอ้าวเดี๋ยวไปดูฝีมือน้องเต๋าในช่วงหน้านะคะในช่วงกินหรูหลักร้อยณบ้านอิ่มสุขค่ะ
เย้
ไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
โอมจงละลายหายไป
<laughs> โอ้โหใช้คาถาเลย
โอมเพียง
บ้านอิ่มสุข ช่วง กินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก หลังจากที่เราได้พูดคุยเปิดมุมอิ่มสุขและเล่นเกมกับหนุ่มเต๋ากันไปแล้วที่ห้องรับแขก ตอนนี้ถึงเวลาเข้าครัวโชว์เสน่ห์ปลายจวักจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์
ฮึบ
โอ้โห อะไรเนี่ย คุณคะ
ครับ
กำลังจะเข้าครัวทำอาหารค่ะยังจะแบบเล่นกอล์ฟอีกนะคะ
อ๋อ มันต้องซ้อมสวิงครับซ้อมสวิงนิดหนึ่งเดี๋ยวลืม
โอ้โหเขาเรียกว่ามันอยู่ในหัวใจใช่ไหมโอ้โหที่สุดเลยนะคะเข้าครัวกินหรูหลักร้อยของเรากับเมนูที่มีชื่อว่า
ใช่ครับ ยำวุ้นเส้นแซลมอนย่างแมคคาเดเมียครับ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
แต่เอะไหนจะยำ ไหนจะแซลมอน แถมยังมีแมคคาเดเมียอีก มันจะเข้ากัน และเนรมิตออกมาเป็นอย่างไร เราไปจดสูตรพร้อมกันได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกได้เลยค่ะ
พร้อมพรั่งใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ลุยกันเลยนะคะ
ลุยครับ
ขั้นตอนแรกง่ายมากเลยค่ะคุณ
ขั้นตอนแรกก็คือเปิดเตา
เปิดเตา <laughs> สุดยอด
<laughs> เปิดเตาครับนี
จากนั้นนะคะใส่น้ำมันลงไป4ช้อนเลย
่ ได้เลยครับ4ช้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะย่างแซลมอนกัน
ใช่แล้ว
นะครับเราย่างเนี่ยเอาด้านไหนลงก่อนครับพี่ปอครับ
ต้องด้านหนังเท่านั้น
เท่านั้น
ตามสูตรเชฟใหญ่เป๊ะนะคะ
นี่
แล้วไม่ต้องกลับด้านเลยนะคะ7นาทีค่ะสำหรับขั้นตอนนี้
ง่ายๆแค่นั้นเลย
แล้วใช่แล้วเดี๋ยวนาทีที่8เราค่อยกลับด้านนะคะเอาละเรียบร้อย
ครับ โอเคครับปล่อยทิ้งไว้เลยนะฮะ
ใช่แล้วระหว่างนี้เราจะทำน้ำยำกันเลยค่ะคุณ
โอเคครับผม
ซึ่งง่ายมากอีกเข้าไปอีกนะคะเริ่มต้นเลยก็คือเราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ครับนี่
2ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย ต่อด้วยน้ำมะนาวอีก4ช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำมะนาวอีก4ช้อนโต๊ะนะครับ
ตวงไว้แล้วเทลงไปเลย และจะปรุงรสความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะอีก
ครับผม
4ช้อนโต๊ะนะคะ และน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองค่ะขวดนี้เลยนะคะเราจะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ
โอเคครับ
จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
โอมจงละลายหายไป
<laughs> โอ้โหใช้คาถาเลย
โอมเพียง โอเค
เรียบร้อยเห็นไหมด้วยคาถาโอ้มันเลือกกึกกึ๋ยนะคะ
ครับผม ละลายแล้ว
ละลายแล้วน้ำจะใสๆแบบนี้เลยนะคะจากนั้นก็ใส่พริกแดงจินดาชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบได้เลยนะคะ โอ้โหใส่หมดเลยทีเดียว
<laughs>
คือเหงื่อมาเลยนะคะแซ่บเลยนะคะ
ยำเนี่ยต้องกินแซ่บๆ โอเค
อ่ะห่อเรียบร้อยค่ะอ่ะตอนนี้ก็รอแต่น้องปลานะคะ
ได้เลยครับพี่ปอครับ
ต้องให้ครบ7นาทีก่อนรอแป๊บนึง
เย้
รอแบบหล่อๆ เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลากลับด้านแล้วกลับคุณคะเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วครบ 7 นาที
อ๋อโอเค
ลืนยืนรออยู่นานนะ
ได้เวลากลับแล้วนะครับโอเค
ค่ะ
ว้าว
ว้าวดูสิ สีสันน่ากินมาก ตอนนี้นะคะ เราก็จะนำเนยก้อนนี้ลงไปเลยใส่ลงไปครับใช่แล้วครับ
ทั้งก้อนเลยนะครับ นะ
ตอนนี้ก็ใส่ใบไทม์ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ
ได้ครับ
ตามด้วยกระเทียมค่ะ และพริกไทยป่นอีกหนึ่งหยิบมือค่ะ เอาล่ะพอเนยละลายแล้ว
โอเคครับ
ทีนี้ก็ตักราดไปเรื่อยๆ โห นี่เขาเรียกว่าเชฟเต๋าแล้วค่ะตอนนี้
โอเคครับเรียบร้อยฮะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ตักใส่จานพักไว้เลยค่ะ โอ้โห ดูสิ สวยงามมากเลยเขาเรียกว่าหน้าตาดูดีเหมือนคนทำเอ้ย
โอ้ยขอบคุณครับนี่ต่อไปทำอะไรครับ
วางพักไว้ก่อนวางพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะยำวุ้นเส้นกันแล้วนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ คือลวกวุ้นเส้นนั่นเอง
ได้ครับผมหมดเลยนะครับ
<laughs> โอเคใส่ไปเลย
โอเคครับ
นี่ค่ะ ใส่ชามมาเลย เอาล่ะจากนั้นนะคะ เทน้ำยำที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมแขกซอยค่ะ
ครับผม
และของโปรดคุณค่ะ มะเขือเทศเชอรี่
นี่ครับโอ้โหน่าทานมาก
ตามด้วยกุ้งแห้งทอดกรอบ แมคคาเดเมียค่ะ เพิ่มความแบบโอ้โหกรุบกรับนะคะ และขึ้นช่ายค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คลุกเลยค่ะ
ว้าว อื้อหือ
เรียกว่าทั้งกลิ่นทั้งทุกสิ่งอย่าง
ว้าว
น้ำลายสอแล้วคราวนี้โหสุดยอดจริงๆคุณคะเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
ครับ
ได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
เย้
มาแล้วค่ะ
นี่
จานหรูโชว์ฝีมือเลยจัดให้สวยนะคะ
ครับผม
จัดให้สวย
จัดให้กดดันแล้วครับพี่ปอ
ไม่ได้ดิ
ให้ฝั่งอีกฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่าโอเค
โอ้โห โอ้ยมีเกยมีเกย มีเกย สถาปัตยกรรมเลยคราวนี้นะคะ
สร้างตึกแซลมอนนะ
เอาล่ะ
โอเคครับ
เอาล่ะยำลงไปเลยค่ะ อ้าวโห
เหมือนแบบรายการทำอาหารเนี่ย
อื้อหื อ เลิศสวยงามมากค่ะและนี่คือฝีมือกินหรูหลักร้อยของหนุ่มเต๋านะคะยำวุ้นเส้นแซลมอนย่างแมคคาเดเมีย
<laughs> ขอบคุณครับ เย้
โอ้ my god เห็นแล้วน้ำลายสอเลยล่ะทุกคน ช่างเป็นการรังสรรค์ที่เอาแซลมอนมากินคู่กับยำวุ้นเส้นได้อย่างลงตัว แถมมีแมคคาเดเมียให้เคี้ยวกรุบๆอีกด้วย แล้วอย่างนี้ใครจะอดใจไหว แต่ต้องแอบกระซิบบอกทุกคนเลยนะคะว่าจานเนี้ยเขาเนรมิตด้วยเงินแค่หลักร้อยนะคะ ไม่ทำตามไม่ได้แล้ว
เอาละค่ะ
เย
ตอนนี้ได้เวลาชิมฝีมือตัวเองแล้ว
้ เวลาที่รอคอยมาถึงแล้วครับ
ถูกต้องถูกต้อง
งั้นขออนุญาตชิมนะครับ
<chuckles> เชิญเลยค่ะ
โอ้
โอ้โฮ
ย
คือเวลาเราทานแล้วมันต้องแบบอย่างเงี้ย ยืดยาวๆแบบโอ้โฮมันน่ากิน
ชิมเส้นก่อนนะ
ขอบคุณครับ ไม่ คุณไม่เอาปลาอะไรให้พี่สักนิดหนึ่งเหรอ ให้พี่ให้เชื้อนิดหนึ่งปลาแซลมอนอะไรประมาณนี้
อะไรนะครับ นี่ชิ้นนี้เลยโอ้ยกรอบมากนะ
โอ้โฮอุ๊ยชอบๆๆหนังกรอบๆขอบคุณครับ
นี่ครับ นี
โอ่้ยน้ำลายไหลแล้ว
ของผมด้วย ฮึบ ผมจะชิมวุ้นเส้นนะครับ
เคิ้ม
ปลาอร่อยมาก อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมาก คุณขาน้ำ
ขอบคุณครับ
ยำอร่อยๆต้องดื่มน้ำตราสถานีรักโลกนะคะ กับพี่แซคของเราค่ะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ คืออร่อยมากอะยำอะเนาะ
อร่อยมากครับชนครับ
น้ำดื่มคุณภาพตราสถานีรักโลกค่ะ เป็นยังไงคะรสชาติค่ะคุณคะ
เส้นนี่เหนียวนุ่มครับผมปลานี่แบบย่างมากรุบกรอบอร่อยมากและที่สำคัญครับรสชาติกลมกล่อมที่สุดครับ
ใช่ โอ้โฮ อร่อยมากๆนะคะ เพราะเรามีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองนั่นเองค่ะ
เย้
อยู่ในครัวทั่วไทยอร่อยชัวร์แน่นอนนะคะ หนุ่มเต๋าทำได้ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ไปดูสูตรย้อนหลังกันได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ วันนี้หนุ่มเต๋ามาทั้งทีต้องฝากผลงานกันหน่อยเชิญค่ะ
สามารถติดตามเต๋าได้นะครับผมที่ YouTube Channel นะครับเต๋า _stp หรือ search ง่ายๆครับคำว่าเติดเต๋านะครับก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องแมวกีฬาแล้วก็เกมนะครับสามารถเข้าไปชมได้นะครับ
ค่ะเพราะตอนนี้คนทุกคนเนี่ยแบบติดเต๋าจริงๆนะคะ
ขอบคุณครับ
คอนเทนต์จริงๆค่ะอ้าวเดี๋ยวปิดท้ายกันหน่อยเคล็ดลับมุมอิ่มสุขง่ายๆฉบับของหนุ่มเต๋า
ก็ขอให้เรานะครับหามุมที่ดีสำหรับตัวเราผ่อนคลายอย่างผมก็จะเป็นน้องแมวนะครับเวลาเข้าไปเล่นกับเขาเราก็เขาก็จะให้ความสุขเรากลับมาด้วยครับ
จะได้มีความสุขล้นเหลือแบบนี้นะคะเราฝากบ้านอิ่มสุขด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ 14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง
23 ครับผม
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะใน
บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด West by Delivery